นี่คือนิ้วชี้ของหลวงพ่อจงพุทธสโรวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อแม้นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันได้เล่าให้ฟังว่า ได้มีการฌาปนกิจสังขารหลวงพ่อจงไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2509 ก่อนการเผาได้มีลูกศิษย์2 คนได้แอบใช้ปากกัดนิ้วชี้ทั้งซ้ายและขวา ออกไปบูชาเป็นการส่วนตัว เวลาผ่านไปหลายปี บุคคลทั้งสองได้เดินทางไปที่วัดหน้าต่างนอก แล้วนำนิ้วทั้งสองข้างของหลวงพ่อจงมามอบคืนไว้ ซึ่งหลวงพ่อแม้นได้นำนิ้วชี้ข้างซ้ายบรรจุไว้ในเจดีย์ส่วนนิ้วข้างขวาบรรจุไว้ในพระอบแก้วด้านหลังรูปเหมือนของหลวงพ่อจง หลวงพ่อจงเป็นสหธรรมิกและมีความสนิทสนมกับหลวงพ่อปานโสนันโทวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพราะมีพระอาจารย์รูปเดียวกันก็คือหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมออยุธยา หลวงพ่อปานได้บอกกล่าวกับลูกศิษย์ไว้ว่า ถ้าท่านไม่อยู่แล้ว ติดขัดปัญหาข้อธรรมอันใด ให้ไปสอบถามกับหลวงพ่อจงทำให้ลูกศิษย์หลวงพ่อปานและหลวงพ่อฤาษีให้ความเคารพศรัทธาต่อหลวงพ่อจงมากเช่นกันครับ